เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูระบบโซลาร์เซลล์ที่ใช้ในบ้านนะครับ เป็นระบบเล็กๆนะครับ แล้วก็วิธีการดูแลรักษาแบตเตอรี่นะครับ ว่าเราต้องดูแลยังไงนะครับ สวัสดีครับมาพบกับช่องทำได้ชัวร์แล้วนะครับผมวันนี้มาเจอกับช่องทำได้ชัวร์เดี๋ยวพามาดูนี้เลยนะครับ อ่านี่ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ใช้แสงสว่างภายในบ้านนะครับอ่าเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยดูคลิปของผมนะครับเนี่ย อันนี้จะเป็น charger นะครับเป็น charger เอ็ม พี พี ที ของ Power เอ็ม อาร์ นะครับรุ่นเนี่ยครับรุ่น Keeper หนึ่งสองสองศูนย์นะครับรุ่นนี้ทนนะครับจอจะเป็นขาวดำนะครับเนี่ย ระบบผมก็ง่ายๆโคตรง่ายสมัยก่อนผมใช้อันนี้เนี่ย ใช้พวกนี้ นี่เลยอันตัวแรกก็คือใช้ตัวนี้หลายปีมากอันนี้ไม่พังนะ แต่ผมแค่อัปเกรดเฉยๆเพราะว่าผม เพราะว่าผมใช้ผมเพิ่มเพิ่มแผงเป็นสามร้อย สามร้อยหกสิบวัตต์หรืออะไรนี่แหละประมาณสามร้อยกว่าวัตต์นี่แหละอ่าไอ้พวกนี้มันรับไม่ไหวนะครับ ผมเพิ่มแผง แผงผมก็ซื้อมาพันเก้านะไปดูคลิปเก่าๆของผมได้เลยซื้อมาพันเก้า สามร้อยผมจำไม่ผิดก็สามร้อยหกสิบวัตต์นะครับเนี่ย สมัยก่อนหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์ใช้ตัวนี้แล้วก็มาตัวนี้ตัวนี้ก็ยังใช้ได้เก็บไว้เฉยๆ อันนี้ผมอัพอัปเกรดแผงใช่ไหมผมก็เลยเนี่ย ซื้อตัวนี้มาใช้ อันเป็นใน อันนี้มันเป็น Control Charger เอ็ม พี พี ที อันนี้มันจะเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ยครับอ่าอันนี้จะดีกว่านะแพงกว่าอันนี้ผมซื้อไว้เจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับใช้ดีมากเลยนะครับ เนี่ยสุดยอดเลย อ่ะแล้วเดี๋ยว วันนี้ผมจะพามาดูนี่นะครับ คือหนึ่งเดือนผมต้องมาเช็คนี่นะครับ เช็คน้ำกลั่นน้ำกรดหรือว่าถ้าเรามีเวลาเราก็มาเปิดดูได้เลยนะครับ เอาล่วงเอา นี่นะครับ ประมาณเดือนหนึ่งผมก็จะมาดูครั้งหนึ่งครับเนี่ยยุบไปนิดนึง นะครับ เห็นไหม โอ้ในกล้องมองไม่ค่อยจะเห็นเลย นี่ครับ ถ้ายุบนิดนึงผมก็เติม นะครับเติมให้เต็ม ให้เต็มถึงถึงขีดพลาสติกนะครับ เนี่ย ที่มันทิ่มลงไปนะครับในน้ำเติมให้ ให้น้ำมาชนพลาสติกที่ทิ่มลงไปแค่นั้นแหละ เดี๋ยวผมขอ แปลงร่างแป๊บหนึ่ง โอ้ยหลวม เดี๋ยว มันมองไม่ค่อยเห็นเนาะ แล้วก็นี่ น้ำ น้ำที่ผมใช้นะ เพื่อนๆอยากรู้ไหมว่าอันนี้เป็นน้ำอะไรนะครับ น้ำ น้ำที่ผมเอาไว้เติมแบตเตอรี่นะ ก็คือน้ำกรองที่ผมเอาไว้กรองกินนี่แหละ บ้านผมจะมีเครื่องกรองห้าขั้นตอนนะครับ เนี่ย ผมก็กรอง กรองเสร็จผมก็เอามาต้ม ต้มมันก็มาใส่ขวดเนี้ยเอาไว้กรอก อันนี้ นี่ครับ ประมาณหนึ่งเดือนหรือว่าเนี่ยผมแต่ผมก็ดูเรื่อยๆนะ ถ้าผมว่างผมก็มาเปิดดู กรอกให้เต็มถึง ถึงขีด นี่ครับ เห็นไหม ให้น้ำถึง พลาสติก เดี๋ยวผมจะหาอะไรแหย่ให้ดูดิ นี่ครับ อ่ะ เติมไปเรื่อยๆครับ อ่า บางช่องมันก็ยุบเยอะ เนี่ยครับ ไม่ต้องเติมเกินในพลาสติกที่ยื่นลงไปนะครับ พลาสติกเขียวๆอ่ะ เติมเข้าไป ทำอย่างนี้แบตเราจะอยู่ได้นาน อัน อันนี้เอาไปใช้ได้กับรถยนต์ เอาไว้ทุกอย่างอะที่เป็นแบตเตอรี่น้ำอะนะ เป็นตะกั่วกดอะใช้ได้ทุกอย่างเลย จริงอะน้ำเอาไปดื่มได้นะ น้ำดื่มได้ แล้วผมก็วางไว้แถวนี้แหละ อ่ะ วางไว้แถวนี้ นะครับ <laughs> ก็จริงๆก็คือน้ำกินนี่แหละ น้ำกินเราเนี่ยแหละครับ ใส่ทุกช่อง ใส่เสร็จแล้วก็ปิด ปิดฝาครับ เนี่ยหมั่นมาดูก็ อายุแบตของเราก็จะอยู่ได้นานนะ บางคนไม่ดูเลยอ่ะ ยุบแห้งเลยนะครับ แบตเนี่ยไม่เหลือเลยนะ ถ้าแห้งแล้วคราวนี้แบต ไอแผ่นธาตุมันไหม้นะ จะเสียเลยนะครับ ปิดไม่ต้องไม่ต้องแน่นเนิ่นอะไรฮะ เพราะว่าเราไม่ไม่ได้เอาไว้ในรถไง มันไม่กระชอนกระเฉิด ไม่หลุดออก เนี่ยครับ อันนี้ จริงๆอะผมเอาไว้พ่วงอีกลูกนึงแต่ลูกนี้มันเสื่อมแล้ว เสื่อมแล้วผมก็เอาไว้เปลี่ยน เอาไว้ไปเปลี่ยน หรือเอาไว้ไปเทิร์นเนี่ยครับ มันไม่ไหวละไอ้นี่ไอ้อันเนี้ยใช้นานละเนี่ยครับ ผมใช้ไฟแค่สิบสองโวลต์นะ เพราะว่าถ้าเราใช้ ไฟยี่สิบสี่โวลต์ หรือว่ามากกว่าเงี้ย หรือว่าแปลงเป็นไฟบ้านเงี้ย โอ้โห ระบบแค่นี้ไม่พอใช้ครับ ของผมใช้แค่ ระบบแสงสว่าง มีไฟประมาณ เกือบเกือบสิบดวงอะบ้านผมอะใช้ไฟแสงสว่างแล้วก็พัดลมพัดลมในห้องนอนผมเครื่องหนึ่งแค่นั้นแหละ ก็ใช้ได้ถึงเช้า แบตแบตนี่ผมก็ไม่ได้ซื้อใหม่นะผมเอาจาก รถกระบะรถอะไรเงี้ยที่ว่าเขาจะเปลี่ยนจะเทิร์นอะไรเงี้ยผมก็เอาไปแลกกับเขา แล้วก็เอามาใช้ได้เป็นปีสองปีครับถ้าแบตใหม่ๆนะโอ้โห เปิดพัดลมได้ทั้งวันทั้งคืนสองสามเครื่องแหละ อันนี้ของผมใช้เครื่องเดียวแต่มันมีบางวันนะของผมอะบางวันถ้า วันไหนแดดน้อยถ้าแดดน้อย มันก็เหมือนชาร์จแบบไม่เต็มอะบางทีครึ้มทั้งวันอะไรเงี้ยผมเปิดพัดลมก็ ถ้าผมเปิดพัดลมอะบางทีตอนใกล้ๆเช้ามันก็จะดับ มันก็จะตัดอันเนี้ยไอ้ตัวนี้มันก็จะตัดนะครับเนี่ย มันก็จะตัดให้เราเราตั้งไว้ว่าพอถึงสิบเอ็ด สิบเอ็ดโวลต์แล้วจะให้ตัดหรือว่ายังไงเงี้ยครับมันสามารถทำได้หมดเลยครับตัวนี้ ใช้ดีนะผม อ่าใช้มาโห สองปีแล้วมั้งเนี่ยถึงมั้งเนี่ยหรือปีกว่าๆสองปีอะไรประมาณนี้เลยมั้ง ก็ไม่เคยมีปัญหาแต่มีเพื่อนๆที่ซื้อยี่ห้อเดียวกันนะ Power เอ็ม อาร์ เป็นแบบจอสีอะเป็นแบบจอสีเห็นเขาว่าเอาไปใช้ได้ไม่เท่าไหร่มันมันพังง่ายไง มันพังเสียเลยอะ แล้วราคามันก็สูสีกันนี่แหละราคาประมาณ เจ็ดแปดร้อย เนี่ยนะครับ อันนี้เป็น เอ็ม พี พี แท้ เอ็ม พี พี ที แท้นะครับ ใช้ดี โอเควันนี้ก็มา พูดคุยแล้วก็มาแนะนำเล็กเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนาะเผื่อบางคนเขา ไม่เคยไม่เคย ทำหรือว่ามือใหม่อย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้ามือเก่าก็ ผ่านได้เลยครับผม อ่าวันนี้ช่องทำได้ชัวร์ ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปของผมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผมอ่ะเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งถ้าเพื่อนสน Control Charger ตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะ ทิ้ง ลิงก์ไว้ข้างล่างหรือว่าติดแท็กสินค้าไว้ให้นะเพื่อน อันนี้ผมซื้อเป็นของแท้ด้วยนะใช้ดีไม่ต้องกลัว โอเคนะครับสวัสดีครับช่วยกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับผมบ๊ายบาย